หรอไม่เป็นไรเลยบอก
ไปไปไป
เออพี่ปังไม่ไปได้ไง
คู่มาหน่อยคู่มาหน่อย
แมวคนนั้นอ่ะ
ไปเร็วๆเดี๋ยว
ไม่ดูแลพี่ปังเลย
มีกันไกลไม่มีอะไร
ในห้องไงเมื่อกี้ไปตัด
มานี่มานี่มานี่
มีไกลมั่งน้องถาม
ไกล
น้องอย่าตัดเชือก
โอ้กูไม่มาเซเว่นไม่มาวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาให้ กรรไกรในรถมีใช่ไหม ไม่ใช่ถุงในรถพี่อะมี เดี๋ยวเดี๋ยวตอนไปรถพี่หยิบให้นะพี่ไม่อยากพลาดตอนนี้
ดึงเลย
พี่ไก่สารภาพเลย
เดี๋ยววันหลังพี่พกแหนมมาด้วย
ไม้กันนี้ขอแบบเมื่อวานที่พี่คิวที่มาไม่ทัน
ขออีกทียังไงครับ
ต้องสดเบาหวานไงป้าน้ำตาล
เฮ้ยมันต้องมี feeling เว้ยเมื่อวานมี feeling วันนี้ไม่มี
น้ำตาลก็ตกวันนี้เนี่ย
ไม่ไม่ในรถมี
เอาเมื่อกี้มีใครจะพูดอะไรอ่ะ พี่ไว้นี่คือทุกคนจะกลับบ้านหมดแล้ว
ไปตัดก่อน
เขาบอกว่าเรานี่แหละ